โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็นะครับมีกิจอีกแล้วนะครับสำหรับการ แย่งรถแห่นะครับตอนนี้คือเราจะเป็นฝ่ายนะครับที่ต้องแย่งรถแห่นะครับเป็นรถแห่ฝั่ง ฝ่ายตรงข้ามนะเราต้องแย่งนะครับ โอ้โหไม่ก็นะครับต้องตีผู้คน <laughs> เพื่อแย่งนะครับบอกเลยว่าน่าจะตรึงจัดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปนะครับเราเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ป้องกันรถนะครับจังหวะนี้เราจะต้องนะครับไปแย่ง รถแห่นะครับนะครับของฝ่ายศัตรูนะครับแอบตึงอยู่นะครับ มาดีครับมาดีนะครับโซดาสิงห์นะครับ โซดาซ่าต้องโซดาสิงห์โอเคไป ค่อยๆไปครับทุกคนนะครับค่อยๆตีนะครับค่อยๆเซาะไปนะครับใช้ความตีไกลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับมันจะมาหาเรามันจะมาหาเราล็อกขาล็อกขา มาดีมาดีนะครับถอยถอยไปแล้ว <laughs> โคตรแรงทุกคนโอ้ my god นะครับ บอกเลยว่านะครับ แซลมอนนะครับยืนแบบลำพังแบบนี้ก็ซีฟู้ดเนี่ยครับทุกคนเนี่ย ลงไปเป็นรากมะม่วงเลยนะครับไปนะครับตอนนี้ก็จุดเกิดเรานะครับรถแห่ไปนู่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราเกิดนะครับตรงจุดที่รถมาพอดีนะครับพยายามเดี๋ยววิ่งตามเพื่อนไปเลยนะครับ โอเคได้เล่นอยู่นะครับจังหวะนี้ถ้ามีคนแทงให้แบบนี้นะครับ แต่เสียดายนะครับไม่ได้ตีกับเพื่อนนะครับเลยไม่มีบัฟนะครับ รอดูว่านะครับตอนจบจะแย่งรถได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับโจมตีอยู่นะครับโอ้โห my god เรามีแอบโดน damage นะ แล้วผมโดน damage ใครวะเนี่ยนะครับ โอ้โหมีเข้าด้านขวาวะนะครับ คือตอนแรกโอ้โหเกิดนานจังวะ20 วิเลยเหรอ คือตอนแรกเราเป็นฝ่ายที่นะครับปกป้องรถนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นฝ่ายที่ต้องนะครับแย่งและนะครับ เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆนะครับว่าจะเข้าทางไหนกันนะครับเดี๋ยวเราตามนะครับพวกแทงนะครับแล้วก็ เข้าไปทำ damage นะครับแบบด้านหลังดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวรอขบวนนะครับเพื่อนไปก่อนนะครับเราจะเดินตามหลังนะครับให้เขารับให้ก่อนนะ โอเคนะครับเดินตามปีกสี่เลยยังดีนะครับมา เฮ้ยมันมีคนดักปะวะอุ้ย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 ตรงผมเนี่ยเยอะจัดเลยนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ ไปทุกคนโอ้เสียดายมันขึ้นกวางไม่ได้ว่ะนะครับเคลื่อนที่ช้าเลย น่าจะโดนดักครับตรงนี้เราโดนแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โหนะครับ โดนกี่ทีวะเนี่ยเมื่อกี้คือแบบ 3-4 ทีคือรวม damage กันมาแบบ พริบตาเดียวนี่หลับเลยนะครับ เดี๋ยวรอกลุ่มเพื่อนก่อนนะทุกคน น่าจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเดินแบบซีซัวเข้าไปนะครับ แต่วันนี้ก็เคลียร์คนไปก่อนนะครับ ใครที่ออกมาเราเคลียร์คนไปก่อนเลยนะครับ อีก 24 วินะครับ รถจะเคลื่อนที่ออกนะครับ เราพยายามเคลียร์ด้านนอกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้พยายาม โอ้โห my god นะครับ เยอะจังวะนะครับ แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะ เพื่อนไปไหนหมดครับนะครับ ดู minimap ได้นะ ตอนนี้รถอยู่ที่นะครับจุดสีเขียวแล้วนะครับ เราจะต้องนะครับทำการ ไปดักนะครับ เจ้ารถนะครับ เพื่อทำการทำลายศัตรูแล้วก็ตีรถนะครับ ให้พังไปนะครับ ตอนนี้รถจะเคลื่อนที่แล้วนะครับ เหลืออีกแค่ 6 วิเองนะครับ 4 วิเองครับ รถเริ่มเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ ไปนะครับรีบไปดักรถกันนะครับ ต้องรอไหนแทงกันทุกคนไม่ไหววะนะครับ คือบางทีแม่งโดนแค่ไม่กี่ทีก็ตายนะครับ โอ้โหโอ้โห Knight มา Knight มาระวังระวังระวัง แต่มีพอไหวอยู่นะ แต่ Knight ไม่ไหวอ่ะ ด้วยความที่โดน damage Knight แรงมากๆครับ แล้วก็เป็นจุดเด่นของ PVP แถมยังสะท้อนเก่งด้วยนะครับ แล้วกี่ตัวน่ะนะครับ โดนกี่ตัวน่ะ โอ้โห 3-4 ตัวอะไรเงี้ยนะครับ เท่าที่เห็น damage มาจากมุมซ้ายจอด้วยนะครับ คือรอบแยกไอ้รอบป้องกันอ่ะคือง่ายนะ แต่ว่าไอ้รอบชิง <laughs> ยากขึ้นว่ะนะครับ เรามายืนอะไรตรงนี้วะ คือรอบแยกแม่งยากจังวะนะครับ แล้วก็รอบที่แบบว่าป้องกันนี่ง่ายกว่าอีกนะครับ โอเคไปนะครับ น่าจะได้ตีกับพวกเซิร์ฟหนึ่งนะทุกคนนะ ดูจากทรงนะครับ สลิมนะครับกิลสยามนะครับ อะไรประมาณนี้
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง ตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
ไอ้พวกสลัมนะครับ นี่ไงนะครับ รีบตีรีบตีนะครับยืนทำ damage ตรงนี้มันก็จะฟรีหน่อยนะครับ โอเคนะครับโอ้โหร่วงจนได้นะครับ เขาเข้ามารับกันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเกิดนานด้วยนะเกิดคือแบบ10 กว่าวิเลยนะครับแล้วก็ จุดนี้จะจบอีก9 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะตีรถไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้รถเดินมาจุดนี้แหละนะครับจะเข้าเขตสีฟ้าแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นะครับรู้สึกว่าตึงจัดเลยนะครับ249ป่ะนะครับเมื่อกี้เห็นแวบ เซิร์ฟ49ปะวะนะครับคนไหนที่นะครับมาเจอกันก็นะครับคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามีเซิร์ฟไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีเซิร์ฟไหนกันบ้างนะครับคือมันเยอะเหลือเกินนะ โอ้โหโดน damage ว่ะโดนทางไหนวะ โอเคที่รู้มีเซิร์ฟ1ด้วยนะคือจำชื่อได้นะครับชาเวสนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่นะครับ เป็นผู้เล่นที่เติมนะครับเยอะจัดเลยนะครับ น่าจะ200,000 up นะครับ คือรถมันจะเข้าอาณาเขตแล้วว่ะนะครับ ไปทุกคนนะครับเราไปนะครับโจมตีจากด้านหลังกันดีกว่านะครับโอเคนะครับตีไปตีไปนะครับ ให้เรานะครับตัวแข็งๆเขาเดินซูนไปข้างหน้าเลยเราค่อยๆตีถอยตีถอยตรงนี้แหละนะครับ ค่อยๆตีถอยไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับโดน damage แล้วผมโดนจากเมจิกนะครับ เห็น damage มานะครับโดนจาก Dark Lord นี่หว่านะครับดูใกล้ๆเราเลย แต่ทำไมมันเหมือนพวยพุ่งลงหัว มารีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์เลยนะครับ พวกนี้เขาก็น่าจะมาตัดนะครับกำลังเราอยู่นะครับแล้วก็อีกประมาณ50วินะครับก็ จะเคลื่อนที่แล้วนะครับขบวนรถแห่นะครับ รีบเคลียร์นะครับประชากรเขาให้เขาแบบว่า ติด cooldown เกิดนะครับ ให้มันติดนะครับ ไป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 นะครับ ก็ตีไปดีครับนะครับจังหวะนี้นะครับถ้ารวมขบวนมีคนแทงให้อันนี้ก็ เล่นได้อยู่นะ อ้าวแล้วใครออกมาตรงนี้นะครับออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ที่นี่มันอาณาเขตหมาหมู่นะทุกคน <laughs> อาณาเขตหมาหมู่ คุณไนท์คุงนะครับมีคนแทงให้ก็ทำ damage ได้นะ ถ้ามีคนแทงให้นะครับโอ้โหวิสาดออกมาแล้วนะครับ เหลืออีก6นะครับโอ้โหโดน damage สวนกลับเลยนะครับ นะครับตอนนี้ก็ รอเวลานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ขับเคลื่อนไปแล้วนะครับ เราจะทำการนะครับเกิดณจุดตรงนี้นะก็คือแบบเนี้ยก็คือมันมีสีอยู่นะทุกคนเราจะเกิดจุดนี้นะครับเราจะมาดักตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอเราเกิดก่อนนะครับ มาตอนนี้เราเกิดแล้วนะครับ ตามที่เราคาดการไว้นะครับไปนะครับเราให้เพื่อนนะครับเหล่าไนท์กับหลอดนะครับนำไปเลยนะครับ เราไม่ต้องนำก็ได้นะครับ เราตีคนนะครับ เราปั๊ม damage ตีคนไปนะครับตีคนไปนะครับตีคนเลยนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าผม lag นะแล้วก็ damage ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมได้ที่3นะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราลองมาดู damage กันนะครับว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวพยายามจะตีให้ได้ damage เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวพยายามอยู่นะ อุ๊ยมาแล้ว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 แล้วผมกดแผนที่ด้วยดีนะครับ มาแล้วเว้ยโค้ดวอล์กหายตัวหายแล้วจ้านะครับทุกคนนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ โอ้พี่จะเดินมากันแบบนั้นผมก็ไม่อยู่แล้วครับนะ <laughs> เดินมาขนาดนั้นก็ไม่อยู่แล้วครับโอ้ยโดนใครบ้านเอียนะครับเกือบแห้งนะครับโดน damage มาจากไหนวะ ตอนนี้เลือดน้อยมากนะครับโดน damage สะท้อนหรือเปล่านะครับตอนนี้โดนสะท้อนหลับหรือเปล่านะครับตีไปทุกคนโอ้โห โอเคยังได้เกิดเลยไปทำ damage ต่อนะครับรถไม้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไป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 นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆนะครับตีไปตีไป โอเคนะครับจังหวะนี้ได้ฟรีป่ะวะ ตีไปตีไปตีไปครับจังหวะนี้นะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้นะครับในส่วนของ damage เท่าไหร่นะครับตอนนั้นได้ที่3ก็คือแบบได้ที่3แบบงงๆอ่ะทั้งที่แบบแม่ง lag ด้วยนะครับแล้วก็เด้งออกจากเกมด้วยนะครับ ลองดูรอบนี้นะครับพยายามเดินอันตรอกนะครับเดินคู่รถไปเลยนะครับ เดินเข้ารถไปเลยนะครับ เดินเข้ารถไปเลยนะครับเดิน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 แล้วไอ้นี่มันใครวะมันแข็งจังวะนะครับ เพื่อนๆแทงให้ผมหน่อยดีนะครับ <laughs> ยืนไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับ เลือดไม่เหลือ200,000แล้วนะครับ โอ้โหด้วย มันเข้ามาเยอะจังวะฝั่งนั้นโอ้โหโดน damage จากใครวะเนี่ย ไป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 แต่ตามเพื่อนไปเป็นกลุ่มดีกว่านะครับ ตีรถตีรถทุกคนนะครับจังหวะนี้ก็ตียึดรถนะครับ ตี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  โอเคนะครับไปนะครับคอดวอล์กคอดวอล์กคอดวอล์กนะครับ วิ่งแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โหโดนหนืดใครวะหนืด เดินนำหน้าขบวนไปแล้วนะครับเป็นเจ้าบ้านแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เข้าวงแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในวงเราก็จะมี DHP 9,000 นะครับก็ยาปกติที่เรามีกันเลยนะครับมันก็ regen ปกตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ใครที่รีพวก SD เอ้ยออกไป ทำ damage ดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราจะสะสม damage ใช่ไหมเราจะมายืนตรงนั้นได้ยังไงเล่าเลยครับโอ้โหเข้าวงไม่ทันทุกคนนะครับ จิ้มเข้าวงแล้วนะแต่ ไม่เข้าอ่ะนะครับมันไม่ไปนะครับ นะครับพยายามจะทำ damage นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าตอนจบเกมมันจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ คือรอบนั้นผมก็ยืนอยู่ในวงค่อนข้างนานนะ แล้วก็ไม่ได้ทำ damage แบบต่อเนื่องด้วยนะครับก็ยังถือว่าได้ damage แบบฟลุกๆยังไงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราเกิดใกล้จุดอยู่นะรีบไปดักเลยนะครับตอนนี้เหลือ22วิแล้วนะครับ เอานะครับปลาทูนะครับปลาทู เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยมาแล้วนี่ครับนี่ไงนะครับมีคนแทงก็เล่นได้นะครับมีคนแทงก็เล่นได้มีคนแทงนะครับแล้วตายยากตายเย็นจังวะ โอเคนะครับมันมาแล้วมันจะมาหาผมแล้วมันจะมาหาผมแล้วมันจะมาหาผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ID กว่า 10,000 ID เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ID Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ล่วงไปดีเนี่ยครับแต่รอนะครับไอ้พวกไหนนะครับไปแทงให้ก่อนนะครับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะจังวะตรงนี้ นี่ไงนะครับทุกคนตีไป ใกล้จบรอบแล้วนะครับเหลือแค่3นาทีนะครับเดี๋ยวจะพยายามปั๊ม damage ให้ได้แบบเยอะที่สุดก่อน โอเคมา มีใครบ้างวะเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือแบบไม่กระตุกแล้วก็ไม่สะดุดด้วยนะครับปรับภาพสุดนะ ก็คือเล่นใน iPad นะครับตัวนี้แต่ก่อนเล่นในมือถือก็จะมีอาการนะครับ ค้างนะครับกระตุกแล้วก็ เล่นไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่านะครับโอเคขึ้นนะครับถ้าเล่นใน iPad นะ โอเคนะครับไหนคุงจะเข้ามาเหรอเพื่อนนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอีนัวจัดนะครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจังหวะนี้โดน damage จากใครก็ไม่รู้นะครับผมค่อนข้างที่จะโดน damage แล้วทุกคนนะครับ แล้วก็โดนอัตราการสะท้อนด้วยนะครับโอ้โหไมคอสคอสวอล์กไปก่อนแล้วจ้านะครับขอกลางวงฝั่งนี้ดีกว่านะครับอุ้ยติดรถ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  ติดรถติดรถติดรถแล้วไอ้นี่มันมาข้างหลังว่ะทุกคนมันอยู่ติดผมเลยอะ ล็อกขาได้ปะโอ้โหไม่ทันนะครับ และแล้วก็นะครับตายเหลือเกิดมาอยู่ที่ประมาณ10วิแล้วก็เวลาอยู่ที่2นาทีอาจจะได้ ทำ damage รอบสุดท้ายป้ารถมันจะถึงที่แล้วทุกคนนะครับน่าจะจบกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเกิดมารีบเลยรีบเลยรีบเลยนะครับตรงนี้ยังทันอยู่นะ ไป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 ทำ damage ก่อนนะครับ แล้วก็หน้าใหญ่เดินหน้าด้วยนะผมอะไปมีหลอดวิ่งไปแล้วทุกคน โอเคสวยวงแบบนี้สวยเลยนะครับมา summon นะครับที่ double นะครับ damage มันปั๊มได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะตีสู้พวกปีกสีไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนั้นก็คือมันได้ double นะครับเยอะกว่าได้อัตราเปอร์เซ็นต์ damage เยอะกว่า ก็ตามเงินเนาะก็คือแบบได้เงินเยอะก็นะครับได้ของดีขึ้นนะครับ แล้วก็ATK เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มานะครับอันนี้คืออันดับปะนะครับอ๋อไม่ใช่ดินะครับ เอ้ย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 มันจะมีคนมา รถใกล้นะครับเข้าอาณาเขตแล้วอันนี้เขาดักหน้าปะดักหน้าปะนะครับตีไปนะครับทุกคน ดักหน้าหรือเปล่าครับดักหน้าหรือเปล่าครับนี่ไงนี่ไง ค่อยๆเดินตีถอยตีถอยไปก็ได้นะครับไปพร้อมรถแห่นะครับ เฮ้ยแล้วมันติดอะไรวะเนี่ยนะครับโอ้ my god นะครับโอ้โหโดนจิ้ม3ทีหลับเลยพระเจ้านะครับ เรามาเอากันวงใหญ่เลยอันนี้คือแบบ มั่วบ้านงานหรือเปล่าครับ <laughs> โหรอบนี้แม่งอยู่อันดับที่33เลยนะครับทุกคนโอ้ my god นะครับ มันได้รางวัลอะไรวะอันนี้คือโอเคนะครับเศษนะครับเส้นทางการค้าแดนเทพนะครับ15ชิ้นนะครับจากกิจกรรมนี้เนาะ อันนี้ก็นะครับ S5 ขึ้น ที่1โอเคนะครับ ค่ายเหรอมีค่ายด้วยเนี่ย ก็มีเพชรโอ้โหเพชรที่ต้องใช้ 1,000 เลยเหรอนี่ครับรางวัลเพิ่มรางวัล อันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราได้มานะครับจากกิจกรรมพวกนี้เนาะอันนี้ก็สามารถกดนะครับเข้าไปอ่านกันได้นะครับ นะก็นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราได้อะไรมาบ้างนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็จะได้พวก วัสดุเกี่ยวกับนะครับราศีนะครับ ก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นะอันนี้50กว่าชิ้นแล้วนะครับ ค่อยนะครับนำไอ้พวกเนี้ยไปประสานได้เนาะ ตรงนี้เรากดใช้ดินะครับแดนเทพมันทำอะไรได้วะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวรออันนี้คือกล่องเหรอ เมื่อเปิดสามารถสุ่มรับอ๋อต้องใช้20ชิ้นเหรอ แล้วมันรับอะไรอ่ะ 1 ถึง 3เหรอ จากเครื่องเทพแรง1 ถึง 3อ๋อคือพวกได้เครื่องเทพมาทุกคนนะครับก็มาประสานเอาเครื่องเทพเป็นวัสดุที่ drop มาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแต่จบเร็วไปหน่อยนะครับทุกคนแล้วกิจนี้นะครับน่าจะเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าพรุ่งนี้ ผมจะไม่ตีบอสเลยนะครับแล้วก็ มาลองดู rate drop วันพรุ่งนี้กันว่านะครับคลิป EP หน้าเนี่ยนะครับ ว่านะครับมันจะนะครับ drop ดีแค่ไหนนะครับจากที่เราเข้าไปนะครับเขาบอกว่าเพิ่ม super rate นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์อัตรากระ drop ของแดงนะครับไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวลองไปดูนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ตีบอสเลยนะครับแต่ว่าคลิปมันยาวแหละนะครับเดี๋ยวEP หน้านะครับน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับดึกๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ rate มันจะดีแค่ไหนนะครับจะลองไม่ตีบอสเลยอะไรเลยนะครับแล้วก็มาแบบสดๆ pure ๆเราจะไปลองลงเลยนะครับว่า ถ้าเรายังไม่ตีบอสเลยนะครับมันจะได้ของดีขึ้นไหมหรือว่าไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากครับก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้ก็ไปมั่วบ้านงานนะครับรถแห่นะครับก็ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยึดได้อะไรประมาณนี้นะครับมีเพื่อนๆค่อนข้างเยอะนะครับที่คอยช่วยกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย